ฝากผลงานดีกว่าทั้งที่นี่แล้วก็อยู่ที่ที่
ที่บ้านด้วย
คนดูที่อยู่ทางบ้านด้วย
ก็ จริงก็มีอยู่เพลงเดียวแหละฮะที่ทุกคนรู้จักกันนะครับก็คือเพลงที่รักนะครับแล้วก็มีไป feat ให้กับคุณโบลิ่งมานิดานะครับเพลงหากเธอจะรักครับแล้วก็ feat พี่ป๊อปปองกูลครับไม่มีใครยังไงก็มีเธอครับส่วนอัลบั้ม
เออพี่ป๊อปด้วย เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่หลายๆคน
หรือว่าซิงเกิลใหม่
อ่า
รอคอย
นะครับก็ยังไงฝากบอกทางผู้ใหญ่ด้วยว่า
ใช่ครับ
ก็อยากมีงานเหมือนกัน อ่าฮะทุกวันนี้รถก็เติมน้ำมันไม่ได้เติมผักบุ้งนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมเข้าใจไฟแดงนะฮะเออ
เราอยากจะมีเพลงใหม่บ้างอะไรบ้างนะฮะรถแล่นด้วยน้ำมันนะครับผมไม่ได้ใส่ยัดผักบุ้งมาแล้วรถวิ่งได้แล้วฮะ
ใช่ครับผม
ดังนั้นกรุณาให้มีงานใหม่บ้างอะไรบ้าง
ยังไง โปรดเข้าใจกันทุกคนด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็บอกทุกคนด้วยที่เป็นแฟนเพลงปราโมทนะว่า
ฮะ
อ่า
อย่าเพิ่งถอดใจกัน
อ่า
ครับ
น่าจะมีนะครับ
<laughs>
ยังไงมาติดตามแล้วกันนะผลงานใหม่ของโอ๊ตปราโมท
ใช่แล้ว
อาจจะเป็นที่เรานิสัยไม่ดีไหม
ย์ปาทาน ไม่ไม่ไม่เรานี่ใส่ไม่ดีเองเลย
โอเคโอเค
อ่าอ่ะแล้วน้องเต้นบ้าง
ค่ะเต้นตอนนี้ก็มีเพลงล่าสุดนะคะชื่อเพลงเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อน
อืม
แล้วกับพี่เอ่อพี่พี่วงเอ
พี่กวาง
บี Normal ใช่ค่ะก็ฝากด้วยละกันแล้วก็มีเพลงเอ่อฉันเอ่อไม่ใช่ฉันต้องการเวลาจากเธอที่ร้องไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะแล้วก็อัลบั้มของหายอยากได้คืนนะคะไงก็ฝากด้วยละกันดาวน์โหลดฮะ
แล้วเจอยังฮะเจอยังฮะ
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอนะฮะ
น่าจะเป็นชื่อเพลงนะครับผม
พี่พ่อกินเข้าไปใช่ไหม
อ๋อ ไม่กินอะไรฮะ
ทีละ
ค่ะก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งหนึ่งหกค่ะแล้วกดโทรออกนะคะ
อ่าของโอ๊ตโอ๊ตก็ได้มี
นี่เลย
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแล้วกดโทรออกครับผม
ดาวน์โหลด
ใช่แล้วอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตแล้วก็น้องเต้นแล้วก็พี่เอกที่มาเล่นดนตรีให้เราด้วยนะค
ครับผม ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ะ
อ่ะแน่นอนว่าตอนนี้จะหมดรายการของ Bang Room ไปนะฮะในนี่แบงสตูดิโอนะครับ
ซีทรูของเรา
แบบซีทูของเรานะฮะตอนนี้เนี่ยเราว่าสดๆจะมีพิธีกร Five Live นะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วจะสดๆกันในสตูดิโอนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะฮะ
สามทุ่มแตงฟองไลฟ์
สดๆมาสตูดิโอ Bang Room ของเราตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วทางต่างของไลฟ์นะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วกลับมาเจอพวกเราวันจันทร์
ใช่
ใช่
เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันสดๆในสตูดิโอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมโอเคจัดเวลาเดิมแล้วเจอกันแล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาครับลาเดินนักรักเธอนะสวัสดีครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ